ครับ สวัสดีครับผมสำหรับผมนะครับว่าที่ร้อยตรีสันนิภพโยธารัตน์นะครับ เป็นข้าราชการครูโรงเรียนบ้านเนินพระหวานนะครับสำหรับ ประเด็นท้าทายนะครับผมใน ว.PA ปี 66 นี้นะครับผมเลือกประเด็นท้าทายเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะการพูดและการเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับวันลอยกระทงครับ โดยใช้กิจกรรมการประดิษฐ์กระทงจิ๋วนั่นเอง ซึ่งเราได้มีการทดลองประดิษฐ์แล้วนะครับ ว่าสามารถประดิษฐ์ได้จริง แล้วก็สามารถสร้างแผนการเรียนรู้ได้จริงภายใน 1 ชั่วโมงนะครับผมสำหรับประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาทักษะการพูดและการเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับวันลอยกระทงนะครับผมโดยใช้กิจกรรมการประดิษฐ์กระทงจิ๋วหรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า Mini Krathong นะครับผมเป็นการรวมคำระหว่างคำว่ามินิซึ่งแปลว่าเล็กนะครับหรือ small นั่นเองกับคำว่ากระทงนะครับผมเนื่องจากว่าโรงเรียนบ้านเนินพระบาทนะครับเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะครับตั้งอยู่ในเขตชุมชนนะครับผม ดังนั้นเนี่ย พื้นที่ครับเด็กเป็นเด็กในเมืองนะครับเทศกาลต่างๆอย่างเช่นลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันเลยก็จัดไม่ได้หรือจัดยากนะครับผมและชุมชนมีความหลากหลายทางศาสนาครับทั้งศาสนาพุทธคริสต์และอิสลามครับทำให้นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมหรือเทศกาลตามวัฒนธรรมไทยหรือนะครับเทศกาลต่างๆนะครับผม จึงขาดจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่า โรงเรียนบ้านเนินพระหวานนะครับผมตั้งอยู่ในเขตเมืองพัทยาซึ่งติดกับทะเลนะครับแล้วก็ปัญหาใหญ่ของเมืองพัทยาคือน้ำท่วมอันเนื่องจากการทิ้งขยะนะครับผมทั้งขยะที่ รีไซเคิลไม่ได้นะครับหรือขยะที่เป็นมลพิษมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยดังนั้นเราเลยจะส่งเสริมครับเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของนักเรียนนะครับโดยเลือกใช้นะครับผมเทศกาลลอยกระทงนะครับเพราะคิดว่าเทศกาลนี้เนี่ยหนึ่งได้เรื่องของอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเด็กได้ประดิษฐ์จริงนะครับแล้วก็ เป็นการเรื่องของอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมีการใช้วัสดุนะครับตามธรรมชาติที่มีซึ่งปัญหาที่สำคัญเลยคือหนึ่งครับเรื่องของเด็กที่นี่มีความหลากหลายครับมีหลายศาสนานะครับปกติแล้วก็คือพุทธนะครับผมแต่ที่นี่ก็จะมีเด็กอิสลามมุสลิมแล้วก็เด็กคริสต์ด้วยซึ่งข้อจำกัดเรื่องศาสนาครับทำให้ที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่สามารถจัดกิจกรรมลอยกระทงหรือประดิษฐ์กระทงให้นักเรียนมุสลิมได้แต่เราก็ได้ไปศึกษาค้นคว้าแล้วว่า ทุกอย่างครับที่ทำเรากระทงของเราครับ Mini Krathong จะไม่มีการใช้ธูปนะครับและไม่มีการกราบไหว้แม่น้ำคงคาใดทั้งสิ้นนะครับเราจะลอยในกะละมังนะครับผมแล้วก็การประดิษฐ์เนี่ยเราจะเป็นลักษณะคือนำใบตองครับมาทำเป็น circle วงกลมนะครับผมแล้วก็นำใบมะยมครับมาติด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 แล้วก็โรยด้วยกลีบดอกไม้แล้วก็มีเทียนซึ่งเทียนที่เราใช้ เป็นเทียน Happy Birthday ครับ และทีเนี้ยพอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะให้นักเรียนนะครับผมจุดเทียนแล้วก็ลอยลงไปในกะละมังนะครับ ซึ่งจะไม่มีการกราบไหว้หรือบูชาแม่คงคาใดทั้งสิ้น เพราะว่าอย่างที่บอกครับเด็กของเรามีทั้งศาสนาพุทธคริสต์อิสลาม ดังนั้นกิจกรรมเนี่ยเด็กพุทธคริสต์อิสลามทำได้หมดเพราะไม่ได้ผิดหลักศาสนานะครับตัวอย่างทีนี้ครับ เสร็จปุ๊บเด็กก็ทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็จะมีการมาดูด้วยว่าการประดิษฐ์ กระทงของเด็กเนี่ยเด็กประดิษฐ์ได้โอเคไหมถ้าโอเคก็คือไม่จมถูกไหมครับก็ลอยได้ อันนี้เป็นการ บูรณาการนะครับเรื่องของการประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ด้วยว่าทำยังไงให้มันสมดุลนะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะให้เด็กเนี่ยลอยเสร็จแล้วใช่ไหมครับว่าดูจมไม่จมถ้าไม่จมก็คือได้คะแนนนะครับดีนะครับดีมากนะครับผมแล้วก็ให้เด็กก็เป่า เรียบร้อยครับ ดังนั้นเนี่ยกิจกรรมนี้อย่างน้อยที่สุดนะครับให้เด็กรู้ว่าอ๋อมันมีกิจกรรมแบบนี้นะ อันนี้เรียกว่าเทศกาลลอยกระทง แล้วก็เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับนะครับผม เทียนนะครับ ดอกไม้นะครับผมหรือเกี่ยวกับการลอยกระทงนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เด็กเข้าใจแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมไทยได้ดีขึ้นนะครับ และการประดิษฐ์นะครับ เราทดลองแล้วว่าภายใน1ชั่วโมงนะครับ เด็กสามารถที่จะ create หรือประดิษฐ์ได้เลยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นสภาพนะครับผมปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ที่ผมคิดว่า เป็นกิจกรรมที่เหมาะสมกับนักเรียนที่มีความหลากหลายทางศาสนา แล้วก็ส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยมีส่วนร่วมนะครับ มีการ นวัตกรรม มีการประดิษฐ์คิดค้น หรือการออกแบบที่มัน create ได้ตามใจเพราะนักเรียนแต่ละคนนะครับก็จะ create กระทง Mini Krathong ไม่เหมือนกันถูกไหมครับก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์มา แต่หลักๆคือลอยแล้วไม่จมแล้วไม่มีการใช้ธูปนะครับ จะมีการใช้แค่เทียนตามไม่ได้ขัดหลักศาสนาอิสลามแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแรงบันดาลใจนะครับในการที่จะพัฒนาทักษะการพูดและเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับวันลอยกระทงโดยใช้กิจกรรมการประดิษฐ์กระทงจิ๋ว Mini Krathong นั่นเองครับ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเชิงปฏิบัติในห้องเรียนจริงแล้วจะเป็นตามแผนการเรียนรู้ที่เราจัดไว้หรือเปล่า ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ